ค่ะมาพบกับ channel Squishy and Slime นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวของใหม่จากวันนี้นะคะ เป็นวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็ ไม่ต้องตกใจแหวนนะคะ แหวนปลอมนะ ไม่บอกราคานะคะ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะของยาย อ๋อ อันนี้ ทำไมฟ้ามันส้มจังนะคะ เพิ่งฝนตกไปนะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสี่สิบห้า สิบหก สี่สิบหกแล้วมั้ง ไม่ได้รีบอะไรเลยนะคะ เราจะมารีวิวของใหม่นะคะ ไปดูสกุชี่ที่ซื้อมาจากโรงเรียนก่อนนะคะ สิบบาทนะ เป็นอุ้งเท้าแมวหรือหมาหรือหมีนะคะ นี่นะคะ อันนี้สโลนะคะ คืออุ้งเท้าแมวน่ะ เราขอเรียกเป็นอุ้งเท้าแมวนะคะ มันจะหาสโลได้ยากมาก กลิ่นหอมนะคะ คือแบบ เดี๋ยวตำหนิเยอะมาก ยี่สิบบาทนะ นี่ซื้อมา มันมีถุงซิปล็อกอีกอันหนึ่งแต่เราแกะออกนะคะ แกะแล้วนะ กุญแจมันก็หลุดนะ แต่เราต่อแล้วนะคะ ต่อง่ายมากเพราะมันหลวม อันนี้เดี๋ยวค่อยเช็คตำหนิในคลิปหน้านะคะ เออ เราซื้อซื้อ กระป๋องสลามมาเมื่อวาน ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขออภัยนะคะ ซื้อกระป๋อง ใส่สลามมาเมื่อวาน แล้วค่อยรีวิวแยกคลิปหน้าเลยนะ ไม่ ไม่เล่นให้ดูตอนนี้ดีกว่านะคะ อุ้ยอุ้ยกล่องบุก อันนี้แบบถูกมาก ไม่รู้รีวิวยัง น่าจะยังนะคะ ก็ไปดูอันต่อไปหุย รีวิวแค่หนึ่งอย่างทำไมมันนานจัง แล้วก็เป็น เป็นกีสลิมบอลแหละเราไปร้านขายยามานะคะ ตรง ตรงเจดีนะ แต่ไม่ใช่ตรงอีก ตรงนั้นนะคะเอ้ย อธิบายไม่เข้าใจหรอก ก็เป็นกีสลิมบอแหลกซื้อมาสองขวด ขวดละสิบเจ็ดบาทนะคะ เราไปเห็นนะ เรากรี๊ดเลยค่ะ คือ เอ้ย แต่ว่าเราก็ซื้อที่โรงเรียนได้นะ เออ เราจะมีการ เราจะมีการอะไรดี อีกขวดหนึ่งนะคะ เราไม่ใช้นะคะ เดี๋ยวค่อยติดตามกัน ไม่ต้องติดตามหรอก ไม่ให้ติดตาม คือ ถ้าเห็นอะไรก็เข้าไป เห็นแม่ นี้ก็ถ้าแบบ เนี่ยคีสลิมบอลเลต เห็นปะ เห็นปะล่ะ มันส้มอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวดูนะ ต้องไว้นานๆ
บ้านไม่มีหรือ
โอเคค่ะ
ทำ
โอเคนะคะ ก็ ตามนี้เลย ตามนี้เลย แบบ เดี๋ยวนืด เดี๋ยวนืดมากเลยนะคะ อุ้ย อ๋อ อันนี้มันมากกว่าติดหนึ่ง อันนี้ของเรานะคะ อันนี้ของใคร โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไข่ชิกกี้ดักกี้นั่นเอง เป็นลูกเจี๊ยบกับลูกไก่นะคะ จะอยู่ในเคลือบช็อกโกแลตนะ ยี่สิบเก้าบาทนะคะ ก็ซื้อมาจากเซเว่น บางบางสาขามันก็จะมันอาจจะไม่มีนะคะ และขนมกระดาษ ขนมกระดาษเราไม่เห็นเจอเลยอ่ะ ก็ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ข้างในจะมีช็อกโกแลตแล้วก็มีมัชเมลโล่ลูกไก่หรือลูกเจี๊ยบมันจะสุ่มมาให้นะคะ เป็นลูกๆนะ อันนี้มีสีแดงกับสีเหลืองนะคะ เป็นสีนะ แต่สีมันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะคะ มันมีความสวยงามนะ เดี๋ยวมันจะสุ่มมาให้นะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะคะ นี่นะ ก็คือแบบยังไม่ได้แกะแต่มันหลุดเอง อยากกินมาก ก็สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะคะ อย่าลืมกดแชร์กันนะคะ บ๊ายบาย คลิปนี้รีวิวแยก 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 แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย